มาเด้อพี่น้อง
ต้มเนื้อติดมัน
ต้มเนื้อติดมันนะครับ ต้มแซ่บ โอ้ยกำลังร้อนๆเลยครับ นี่
เดี๋ยวให้จาถ่ายก่อน
กำลังร้อนๆน่ากินครับ โอ้ยอายมันขึ้น นี่ครับ
ร้อน
นี่ครับน่ากินไหมครับ นี่ อร่อยชิมแล้วอร่อยสุดยอด นะครับว่างๆก็ลองทำกินกันดูนะครับ นี่ ต้มเนื้อติดมัน นะครับโอ้สุดยอด อีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็เป็น ลาบดิบก้อยดิบนะครับ นี่เครื่องเคียงนะเดี๋ยวก็จะใส่นี่จำพวกผักก็มี มี จำพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นผัก นะครับ นี่ ลาบดิบนะครับ นี่น้ำจิ้ม นะครับ มากินด้วยกันเด้อพี่น้อง มาครับมาครับ ผมเป็นคนใต้เดี๋ยวก็กินเป็นกันครับ แซ่บอีหลี นี่ครับพี่น้องน่ากินไหมครับ นี่ ต้มเนื้อติดมันต้มแซ่บ
ฝีมืออาจารย์พระครับนี่ฝีมือคนทำครับสุดยอดเลย
พี่น้อง
มาเด้อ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 
อร่อยอร่อย
โอ้แสดงว่ากระทะหน่วยนั้นอยู่บ้านไปเซ้งนะท่าน
มาเด้อกินข้าวมาเด้อ
คอยละเห็นอยู่คอยเป็นคนล่างไว้แล้วคอยก็ไปไว้ในห้องเฮือนเพื่อนผู้ใดไปไว้เฮือนเพื่อนน่ะ
คนนี้นี่กลนเสียงดังกว่าเพื่อน
ฮะ